นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้ามาห้องทำงานภายในทำเนียบรัฐบาลและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนระบุว่าขณะนี้ยังไม่มีการแบ่งงานต้องรอให้มีการแถลงนโยบายอย่างชัดเจนก่อนจึงจะทราบว่าส่วนตัวได้กำกับดูแลส่วนใดแต่ตนเองมีงานที่ถนัดหลายด้านต้องรอว่านายกรัฐมนตรีจะมอบงานในส่วนที่ถนัดหรือไม่หากไม่ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ถนัดก็เชื่อว่าจะเรียนรู้และประสานกับหน่วยงานต่างๆให้งานบรรลุเป้าหมายได้และเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาในการดำเนินงานในกระทรวงที่กำกับดูแลเพราะมีระเบียบข้อปฏิบัติทางราชการและข้อกฎหมายอยู่แล้วส่วนกระแสข่าวที่ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยไม่พอใจที่ไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสมศักดิ์ระบุว่าขณะนี้ไม่ได้มีปัญหานั้นเพราะขณะนี้ได้เป็นรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ต้องคำนึงถึงเส้นแบ่งการเมืองและพรรคการเมืองแต่ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบูรณาการให้เป็นกำลังสำคัญที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าเพราะเป็นรัฐบาลผสมหลายคนมองว่าต้องขลุกขลักบ้างช้าบ้างแต่ดูจากการทำงานของนายกรัฐมนตรีแล้วมีบุคลิกที่ทำงานรวดเร็วและอยากแก้ไขปัญหาให้ได้ในระยะเวลาอันสั้นทั้งนี้นายสมศักดิ์มองว่าการทำงานของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีทำงานดีเหมือนกันคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีขยันทุกคนและจุดแข็งของรัฐบาลคือไม่ปรับคณะรัฐมนตรีบ่อยดังเช่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ความวุ่นวายต่างๆจะได้น้อยลงซึ่งการทำงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันส่วนการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาเมื่อแถลงเสร็จจะสามารถลงนามในคำสั่งต่างๆได้เลยพร้อมมองว่าการวิจารณ์ของฝ่ายค้านต่อการแถลงนโยบายของรัฐบาลถือเป็นเรื่องปกติเพราะฝ่ายค้านวิจารณ์เพื่อให้เกิดเป็นข้อมูลในการทำงานส่วนกระทรวงที่จะขับเคลื่อนนโยบายด้านเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนไม่ได้อยู่ในการกำกับดูแลของพรรคเพื่อไทยนั้นนายสมศักดิ์ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วว่าจะต้องผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวถึงแม้จะมาจากคนละพรรคการเมืองแต่ให้บูรณาการร่วมกันอย่าให้มีเส้นแบ่งและส่วนตัวเชื่อว่าจากบุคลิกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะทำงานได้เร็วส่วนคณะทำงานเมื่อมีการแบ่งงานแล้วจะได้เลือกคนเข้ามาทำงานเพราะทำเนียบไม่ได้มีสถานที่รองรับมามานและส่วนตัวสามารถเลือกด้วยตนเองนอกจากนี้นายสมศักดิ์ยังระบุด้วยว่าตนเองเป็นรองนายกรัฐมนตรีสมัยที่2แล้วแต่สมัยแรกเป็นดำรงตำแหน่งในระยะเวลาสั้นๆ 2-3 เดือนพร้อมพูดติดตลกเลยว่าครั้งนี้คิดว่าจะได้เป็นยาวๆ